เฮ้ยมีแฟนนำ
แนะนำ
มีแฟน
เฮ้ยเดี๋ยวตอนทำกลุ่มลับหรือไอ้คลิปนี่ละมีแฟนนำเหรอตอนนั้น คือทำคลิปสุกี้เนี่ยแม่งเอ้ยคลิปกูสีแดงบ่ว่าโดนบ่เออนั่นแหละสูงสุดจากคนในคลิป
ส่วนส่วนมากจะมีแต่แบบว่า ส่วนมากจะมีแต่แบบว่าผู้หญิงผู้หญิงเยอะกว่าผู้ชาย ถามว่าแฟนรับได้ไหมแฟนเป็นคนมักที่แบบว่าเอ่ออยากอยากมีอ่าแฟนแฟนเป็นคนมักเขาก็เลยตามใจก็
โอเคเข้าใจ โอเค
โอ้บักหามึงเอ้ยบักหามึง
เลยก็เลยเลยตามเลย
แล้วสวัสดีครับมือนี่เป็นหนึ่ง EP ที่เราจะมาสัมภาษณ์ผู้หญิงคนหนึ่งก็คือเคยทำคลิปเกี่ยวกับกลุ่มลับเนาะพี่น้อง เขาคนนั้นก็คือน้องพิมพ์ครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องเฮียตั้มหำต่ง Channel ครับ นี่ครับแขกรับเชิญของเราวันนี้ก็คือสา
สวัสดีจ้า
สาวพิมพ์พาเลาะ
สาวพิมพ์พาเลาะจ้าหรือ
สาวพิมพ์ผ้าเลาะ
อ่า
ว่าในนามน้องพระพิมพ์
น้องพระพิมพ์
เฮ้ยน้องพระพิมพ์ใช่ไหม
อ่าและหลายคนอาจจะรู้จักคำว่าน้องพระพิมพ์ในกลุ่มลับ
อ่า
มาเฮามาถามเลยมื้อนี้มาอยู่อาณาจักรบ้านบูเฮาบรรยากาศความเป็นอีสาน
แม่นค่ะ
ตั้ม
ประมาณนี้แหละครับ
กูก็เป็นคนหนึ่งเด้
ละ
ที่เคยเบิ่งแล้วก็อันนั้น
เออ มา เดี๋ยวขอเข้าประเด็นขอสอบถามเลย
อ่า
ได้ค่ะ
น้องพระพิมพ์เริ่มทำคลิปกลุ่มลับตั้งแต่ปีใดเฮ็ดได้จักปีแล้วอ่ะ
อ่าประมาณเฮ็ดบ่โดนเดะค่ะเฮ็ดประมาณปีกว่า
ปีกว่าๆต้อง
อ๋อปีกว่า
ๆกว่า
ถามว่ามันเป็นรายได้เหรอรายได้ดีบ่
ๆอ่าแรกๆแรกๆก็คือแบบว่า อ่า ตอนตอนนั้นก็คือมีแฟน
เฮ้ยมีแฟนนำ
ๆแนะนำ
มีแฟน
เฮ้ยเดี๋ยวตอนทำกลุ่มลับหรือไอ้คลิปนี่ละมีแฟนนำเหรอตอนนั้น
แรก ๆ ไม่เชิงว่าทำกลุ่มอ่าแฟนอยากแบบว่า อุ๊ย เลื่อนไปเห็นแอปแอปหนึ่งแอปสีดำ
อืม
เลื่อนไปเห็นปุ๊บ อุ๊ยอีนี่สวยว่ะ
อืม
แล้วเขาเขียนบอกว่าสลับคู่ได้นะแลกคู่ได้
เฮ้ย
เฮ้ยแบบเออเนี่ยงงตรงนี้
นี่เหรอคือจุดทำ
อา ใช่ ก็เลยเขาเขาก็เลยทักไป อ่า อยากเจอครับเนี่ยอยากเจอครับ อยากเจอคู่คุณก็เลย
เดี๋ยวเดี๋ยวต้องถามว่าคนที่ทักไปนี่คือแฟนพิมพ์
ใช่
อุ้ยบักฮานี่
อืม
แฟน
คือซัวแถววะ
ไม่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 ใช่อย่างนั้นไม่ใช่อย่างนั้นเขาเขาเขาทักไปเขาบอกว่า
ซัวแห้งอีหลีเลยเฮ้ย ไม่แฟนแฟนพิมพ์น่ะทักไปหาคนที่เฮ็ดคลิปอยู่แล้ว
ใช่
อืม
แล้วก็แลกคู่
ทักทักไปทักไม่ทักทักไปหาแบบว่าเฮาไปฮู้จักกันแล้วเฮาไปกินข้าวไป
อ่า
อืม
กินข้าวไปดื่มไปนี่กัน
อ่า
คุยถูกคอกันก็คือ
อ๋อก็เริ่มคลิปแรกเลย
ไป
อ่ะไม่ไม่ไม่ก็อันนี้กันสลับ
อ๋อสลับเลย
ยังยังไม่ยังไม่ได้ทำ
ยังสลับสลับไปสลับมา
เรียกแรกคู่กัน
ก็คือผมต้องบอกก่อนนะครับ
เฮา
คลิปนี้อาจจะเป็นคลิปที่ 18 บวก บางคนก็สิรับบ่ได้ต้องขอโทษขออภัยพี่น้องนำเด้อครับ ก็คือก็คืออาชีพไผอาชีพมันอ่ะเอาตรงๆ ก็คือเขาทำก็คือเขาไม่มีทางเลือกแล้วแหละอ่ะผมว่านะก็คือเป็นอาชีพของเขาอ่ะเราต่อ
อ่ะก็คือแบบว่า อ่า ไปคืนแรกนะคะ ไปที่
เอ้ยเอ้ยไม่เออโอเค
ร้อยเอ็ด
ไม่ต้องเอ่ยสถานที่
อ่าโอเคโอเค แล้วก็ไปแบบไปฮู้จักกันไปกินดื่มไป อ่าถูกคอกันก็เลยแบบสลับคู่กัน
แต่แต่ยังไม่เอาลงเน็ต
ยัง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 เขาก็เลยแนะนำว่าเอ่อคันมักแนวนี้เฮ็ดกลุ่มเลยบ่
เอ้ยแนะนำ
ทำเองไหมกลุ่มอ่ะ
เพราะว่าเพราะว่าเขาเขามีกลุ่มของเขาอยู่แล้วอ่า
อ๋อ
อืม
เราก็เลยไป collab กับเขาไป collab ก็คือแบบว่าเขาก็แนะนำให้เราเออเฮ็ดจั่งซี้จั่งซี้จั่งซี้
อ่าก็เอาแนะนำให้วิธีหาเงินนั่นแหละว่ามันได้เงิน
อ่า
อืม
แม่นเฮาสิเฮ็ดมาเอาความม่วนก็คือแบบหาเงินไปเลยซะ
โอเค อ่า
เออ
อ่าอ่าก็คือ
คลิปแรกเริ่มที่ไหน ไม่ไม่ต้องเอ่ยสถานที่เป็นคลิปที่อยู่ไหน แฟนกับตัวเองหรือว่าเอากับแฟนจากเออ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 อืม
อ๋อ คลิปคลิปแรกเหรอ คลิปแรกก็คือแบบเข้าเข้าทายกันเอง
กับแฟน
อ๋อ คลิปแรกเห็นเห็น เพราะว่ากูกูเปิดอยู่
โอ้โหเนี่ยแฟนตัวยงเลยนะ
เพราะว่าผมอันนี้อยู่
เออ
เขาก็ถ่ายแบบแบบธรรมชาติแบบไทยบ้านๆไปก่อน ก็เลยไป collab กับเขาก็เลยแบบ
อ๋อ โอเค ไปไปหลายคน
พอ
อ่าไปหลายคน
พอหลังๆเขาเริ่มพอพอเริ่ม collab แล้วพี่พี่เริ่มไม่ชอบละพี่พี่เพราะพี่ชอบ อันนี้เขา
อ๋อชอบในตัวพิมพ์โอ
เออ เพราะพี่เปิดพี่
้
แต่ก็แบบไปเจอแบบหลายๆ
วัดอืมวัดเออ
คนนะ
เฮ้ย
นี่ยิ่งหลายๆคนโอ้โห
เดี๋ยวเนี่ยละที่ตั้งคำถาม
เออ
แต่แต่ขออนุญาตถามนะ ตอบได้ตอบตอบไม่ได้ก็คือบอกว่าตอบไม่ได้
ถามได้ ได้ได้ได้
อ่า
เฮาเฮาเข้าใจคือทำคลิปสุกี้เนี่ยแม่งเอ้ยคลิปกูสีแดงบ่ว่าโดนบ่เออนั่นแหละสูงสุดจากคนใน
อืม
ส่วนส่วนมากจะมีแต่แบบว่า
คลิป
อืม
ส่วนมากจะมีแต่แบบว่าผู้หญิงผู้หญิงเยอะกว่าผู้ชาย
อ๋อโอเค
อ๋อเยอะเอ้ยถ้าอย่างงี้เออยังเรา
ถ้าสมมุติ
อ่ะพอเราเราไม่ต้องไปพูดถึงนั่นละมันสิเล็กมันสิอันนี้
ยอมรับ
แล้วแฟนรับได้ใช่ไหม
ถามว่าแฟนรับได้ไหมแฟนเป็นคนมักที่แบบว่าเอ่ออยากอยากมีอ่าแฟนแฟนเป็นคนมักเขาก็เลยตามใจก็
โอเคเข้าใจ โอเค
โอ้บักหามึงเอ้ยบักหามึง
เลยก็เลยเลยตามเลย
แล้วรายได้สูงสุดต่อเดือนอ่า
ได้อ่า
บอกได้ปะ
ก็แบบว่า
อ่ะไม่ไม่ได้เชิงแนะนำนะครับ
อ่าไม่ได้
อ่า
อันนี้เป็นเป็น
เชิงแนะนำอันนี้ไม่เชิงแนะนำ
วิทยาทานนะ
ก็ก็หมายถึงว่าก็ก็เยอะอยู่
อืม
แล้วทีนี้เดินไปมีคนทักมีคนนี่รู้สึกว่าอายคนบอหรือแบบใด
ไม่แรก ๆ ไม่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 ได้ทำแอปฟ้านะ
อ่า
ทำแอปดำ
อืม อ่า
อ่าอ่า
แอปฟ้านี่จะไม่มีใครรู้จักเลย
อืม
อ๋อก็คือเข้าไปลึกอย่างเดียว
บ่มีไผหูจักเลย
อืม
อืม
นอกจากจะมีอ่าอยู่ในแอปนั้นเขาถึงรู้จักอ่า
อ่าอ่า
อืม
แต่แต่ในข้างนอกนี้ไม่ไม่มีใครรู้จัก จนกว่าสิมาเห็นแอปฟ้าเห็นไหมถ่ายรูปกับเฮียตั้มวันแรกเขาทักเฮ้ย
อ๋อ เออ
เอ๊ะเอ๊ะ
เออ
เฮ้ยเขาคือใครวะเห็น
แสดง
เอาตรงๆนะ
นะ
เอาตรงๆนะ ผมบ่ได้ดัดจริตบ่อหยังนะซึ่งเจอน้องพิมพ์วันแรกไปถ่าย MV
เออไปถ่าย MV
ไปถ่ายรูปลง ยังไม่รู้นะว่าน้องคืออะไร
อืม
อืม
เข้าใจว่าช่วงเขามาคอมเมนต์ติดตามผลงานติดตามผลงานรอดูผลงานเฮ้ยคืออะไรวะสุดท้าย
เหมือนกัน อืม โอ้สงสัยสงสัยตั้มจะมาเล่นด้วย
ก็เริ่มรู้แล้วอ่าโอเคเฮาเฮากับอะไรมาไม่ได้รังเกียจไม่ได้คือเราเราเข้าใจเฮาเข้าใจหน้างานนะตรงนี้อ่าเฮากับพอถ่ายคลิปน้ำกันเฮาก็เริ่มรู้จักกันแล้ว
แมน
แล้วก็ที่นี่ตอนนี้บอกได้เลยว่าน้องพิมพ์เลิกแล้วนะ
เลิกมาสองปีแล้วค่ะ
เลิกแล้วนะ
เลิกแบบเลิกถาวรจริง ๆ ไม่ได้ทำแล้ว
อ่า
ทุกอย่างค่ะ
เลิกทุกอย่างคือไม่
ทุกอย่างก็
ทุกอย่างก็คือไม่ทำไม่อะไรแล้ว
ทำไม่อัพคลิปไม่แล้ว คือตอนนี้เขาจะมาถ่ายคอนเทนต์เป็นสายคอนเทนต์กับเรา
เออ
แมนค่ะสายคอน
อืม
เออ
เทนต์
อาจจะช่วงนั้นอาจจะด้วยไม่มีงานหรือคือมันมันเรียกบ่ได้เนาะ
โควิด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  ช่วงนั้นโควิด
เออ อืมมันอาจจะเรียกบ่ได้
ทั้งทั้งแบบว่ามันมันมันอิ่มตัวแล้วมันแบบ
มันอิ่ม
ใช่
อันนี้แล้วเฮา
แล้วจะกลับไปทำอีกไหม
ไม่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 กลับแล้วเฮาก็เลยหันไปเฮ็ดแบบอย่างอื่น
โอเค อ่า
แต่เอ๊ะ
ถามว่ามีมีคนมองเราแบบไม่ดีไหมก็แล้วแต่
อืม ก็แล้วแต่
ก็แล้วแต่คนสิมองมันมันห้ามบ่ได้
เขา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 บ่ได้หาเขาวหาน้ำให้เรากินอ่า
กะอันนี้เฮาเนาะมันเป็นอันนี้ของเฮาคือว่า
อืม
แมน
อืม
เออ แต่ก็
ก็คือตัวเรา
เข้าใจเข้าใจ
เข้าใจ
บางคนอาจจะแอนตี้ก็รับบ่ได้ก็เข้าใจคือเฮาคือเฮาก็เคยผิดหวังก็บ่แม่นผิดหวังในแบบเฮาติดตามคนคนนี้
อืม
เฮ้ยแม่งคือเป็นจังซี่วะเฮาเข้าใจเฮาเข้าใจ คือเป็นจังซี่ซึ่งเฮาผิดหวังในแบบเขาบ่น่าเฮ็ดแบบนี้เลย
ถามผิดหวังไหมแต่ตอนตอนที่เราโพสต์เขาก็บอกว่าเออยินดีด้วยนะ
อืม
น้องจะไปทำแบบอย่างอื่นเงี้ย
ให้มันไอ้นี้อ่า
อ่าใช่
อ่าอ่า
อดีตมันกลับไปแก้ไขบ่ได้หรอกพี่น้อง
กับกับ ใช่ก็คือแบบว่าบ่มีผู้บ่มีผู้ใดเว้าหยังอะ
อ่า แต่หลายคนก็ทำแต่เราก็ไม่ได้ว่านะ ก็คือมันเป็น
อืม
แม่นๆๆ
อาชีพเท่ากับว่าสามารถได้หรอก แต่ว่าน้องเลิกแล้วก็คือต้องแบบต้องเข้าใจน้องมากลับมา
แต่ผมอืม ใช่
แม่น
ทำคอนเทนต์ทำโซเชียล
แม่น
ไม่ว่าจะเป็นแอปแดง
แต่ก็
และแอปฟ้า
เออ
แม่นค่ะ
แล้วก็ตอตอเนี่ย
ใช่
แม่น
น้องกลับมาเล่น แล้วก็มาอยู่ในทีมงานบ้านบูเราเจอกัน
อืม
แม่นค่ะ
บ่อย
แต่แต่ก็ถ้าจะทำก็แค่ส่งมาให้พี่คนเดียวพอ
แม่น
เพราะไอ้ชุดเก่า
ไม่พี่ไม่ถึงหรอกพี่ไม่ถึง พี่ไม่ถึง
ไม่ชุดเก่าหมดแล้ว ขอขอเรื่องใหม่ กูไม่ไหวแล้วกูต้องเช็คต่อ
อย่าลึกอย่าลึกไปนานก็นานอีก เออ
อ่าก็ม้วนๆกัน
ต้องฝากติดตามผลงานน้องด้วยที่ที่ไม่ใช่
ผลงานเนอะตอนนี้น้อง สาวพิมพ์พาเลาะ
ใช่ก็คือแฟนเพจแล้วก็อันนี้
แม่น
อืม
เขากับมาเฮ็ดงานน้ำบานบูกะถ่ายคลิปน้ำกันก็ไปไปมามาด้วยกัน เออ แล้วก็น้องเขาก็สิบ่กลับไปตรงนั้นอีกเนาะ
บ่ค่ะบ่กลับไปแล้ว
มันมันมันมามามาย้อนเบิ่งล่ะเตือนเตือนนะเตือน
อืมเตือนอ่ะ
เตือนแบบว่าเออ
เอ่อ ถาม ถามว่าเตือนไหม มันบ่เชิงกับการเตือนนะ มันแล้วแต่คนมักคนชอบแบบ
อืม
ใช่ใช่ก็แล้วแต่ดุลพินิจของคนอ่า
เอ อก็แล้วแต่แบบเราอยากเฮ็ดเราก็เฮ็ด เราบ่อยากเฮ็ดก็แค่เราก็เลิกส่ำนั้น
อืม
อืม
อันนี้ก็คือเลิกไปแล้วเลิกทุกอย่างเลยก็หันมาเฮ็ดคอนเทนต์
แต่พิมพ์เลิก อืม อ่า
บ้านฟ้า สาวพิมพ์พาเลาะ แล้วก็ต่อต่อก็สาวพิมพ์พาเลาะคือกัน
อ่า
แต่ว่าบ้านแดงนี่สาวพิมพ์พาม่วนค่ะฝากไป
จ้
อ๋อทำไมไม่
ติดตามได้เด้อ
า
ล้ออ่ะทำไมมวนอ่ะ
เอ่อเลาะมันบินแล้วค่ะ <laughs> เขาเลยม่วนแทน
อ๋อ โอเคครับกับประมาณนี้แหละคร่าวๆของน้องพิมพ์ว่า
ก็อย่าลืม
แม่นค่ะ
พานนี่ยังมาแน่ต้องมาเจออหยังแน่ก็คือเข้าใจความรู้สึกและเข้าใจในอาชีพที่เขาทำแต่ตอนนี้เขาเลือกที่จะเปลี่ยนอาชีพแล้วก็อันใดควรบ่ควรก็ต้องขอโทษขออภัยด้วยหลายคนอาจจะมาว่าเฮ็ดคือคือมาเฮ็ดคลิปจังซี่
แม่น
มันอาจจะไม่ถูกใจของคนแต่ก็เปิดประสบการณ์ชีวิตว่าน้องพิมพ์ไปยังไงมายังไงอ่าวิทยาทานนะพี่น้อง
เป็นวิทยาทานวิทยาทาน
แต่มึงไปกอดอะไรเขาพี่ โอ้โหเจ้านี่เนาะ
ก็ยินดีต้อนรับสู่บันบูแมวเป้าไงเพื่อจะใช้
อืม
บ้านบูแมวเป้าอะไร บ้านบูซื่อๆมาแมวเป้าอยู่ไส
อืม
แมวเป้านางเอกนางเอก
เออ
นางเอก
อ๋อโอ้โอ้
เออแล้วก็น้องพิมพ์ก็ตอนนี้ก็เลิกทำคลิป แล้วก็ทำคลิปแบบนั้นนะ
อืม
18 บวก
อืม
ตอนนี้กลับมาทำไม่ว่าจะเป็นงาน MV
อ่าอ่ารับ
แม่นค่ะงาน
งานการแสดง
MV แม่น
ใช่เล่น
น้องพิมพ์รับบท
ค่ะ
เล่นดีเล่นดีพี่น้อง
นะพรีเซนเตอร์
แม่น
เล่นดี
ล่าสุดเป็นหอดนั่งต่อต่อบังไฟพี่น้องเอออะไรที่
แม่นทั้งต่อบั้งไฟ
ไปนั่งต่อแล้ว
เป็นเงิน ทำอ่า
อืม ก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามน้องด้วยนะสาวหล่อมีมีกี่เพจอ่ะ บอกเลยลูก
เอ่อ เพจก็คือเพจใหญ่ก็คือสาวพิมพ์พาเลาะคน
สาวพิมพ์พาเลาะ
อ่า
ติดตาม 490,000
เอ้ย
เป็นไงมาเจอบรรยากาศบ้านบู
ต่อต่อก็ 200,000โอ้ดีค่ะ ดีแฮง
ดีดี
บรรยากาศดีแฮงค่ะ
แต่จะไม่น่าอยู่เพราะไอ้มอดนี่แหละ มันมีตัวมอด
อ่า คน คนที่เบิ่งเราแล้วเราแบบไปย่างตามตลาดหรือจั่งซี้แหม
เออแล้วแล้วเขามองแบบแบบว่า
แม่น
เอ้ยไอไอเอาเอาเออแบบ
เออ คนนี้นี่หว่า อย่างงี้เออความ ความรู้สึกเอื้อย
รู้สึกดีค่ะ เพราะว่ามีคนรู้จัก
โอเคครับ
อืม
น้องเขาไม่สำนึกตามนั้นแหละครับ เอาพี่น้องมือนี่กับพ่อไว้ซ้ำนี่แหละครับ นี่ ชีวิตใช้คนละแบบเลือกแบบไหนทำแบบนั้นชีวิตเป็นของเราความสุขเป็นของเราบ่ต้องซีเรียสครับ
จับมือ สิเกต
คลิปนี้อาจจะไม่โดนใจหลาย ๆ คนต้องขอโทษขออภัยด้วยนะครับก็คือเปิดประสบการณ์ชีวิตของแต่ละคนเนาะครับกะขอโทษขออภัยนำความบ่สุภาพแล้วก็ผู้ใดบ่มักก็ขอโทษขออภัยหลาย ๆ ครับผู้ใดเบิ่งคลิปนี้แล้วก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้ล่ำล่ำรวยๆครับอย่าลืมกดติดตามให้1ล้าน Subscribe นะพี่น้อง สวัสดีครับ